ว่ามันขึ้นหรือเปล่า อีกอีก เดี๋ยวนะ อีกสักรอบครับ ผมควรจะต้องระวังอะไรบ้าง <laughs> โอเค ระวังอันติ กาจา ผมรู้ว่าไม่มีใครเอายา โอ้ ผมกำลังจะเหมายาเลย ไม่สิคุณเวด้าเป่าโทรโข่งจะต้องจะต้องเอายาไปเยอะอยู่แล้ว มันกาวจริงๆชุดนี้ ไม่มีคนบัง เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้นะ เดี๋ยวผมดูให้ มันน่าจะปล่อยตามเวลาครับ เออ ผมว่านะ ใช่ ใช่ครับ คนนี้ก็ยังไม่มีครับ เขาแค่เป็น tag drop หรือ drop enable เฉยๆน่าจะยังไม่ถึงเวลา ใช่ มันไม่มีคน มันไม่มีคนบัง แต่ว่ามันไม่มีบังสปอยหน่อยเลยนะ <laughs> บังนิดนึงอะไรอย่างงี้ อ่า ดูนมครับ ผมดูนม ผมดูนม มันก็ดูไม่ต่างจากตัวเดิมเลยจริงๆนะ
There's the target. Good to see you.
โอ้ my god ตัวแม่งใหญ่มาก ก็แค่ดูครับ แต่คือหลักๆแล้วอะถ้าจะรู้ว่าช่องว่าช่องเนี้ยให้ได้หรือไม่ได้อะส่วนใหญ่อะเราจะต้อง recheck ที่ที่ชื่อของไลฟ์ครับว่าเขาแจก drop ไหม อย่างที่สองก็คือเวลา อ่าถ้ามันถ้ามัน progress อะครับ จะต้องดูตรงแชทครับว่ามันว่ามันมีช่องเนี้ยที่ร่วมกิจกรรม แล้วมันก็จะมี progress บอกว่าดูไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์คุณถึงจะได้ของชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้อะไรอย่างงี้ ใช่ใช่ครับแบบนั้นเลย เดี๋ยวผมส่งตัวอย่างให้ดูก็ได้
May the heavens have mercy on you!
หากันตั้งแต่เช้าอะครับ <laughs> ผมเองก็เปิดเช็คแต่เช้าเลย ใช่ เพราะทันทีที่เขาทวิตบอกเมื่อช่วงเช้าก็คือแบบทุกคนก็อยากได้กันหมดเลย อ่า ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเนี่ยครับ เพราะว่าทุกคนยังไม่ได้แบบยังไม่ drop enable กัน น่าจะ ใช่ ต้องรอเขาเปิดซิง คือเหมือนกับตอนนี้ทุกคนมันเป็น early access อะครับ early game อยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็จะมาบอกก่อนครับ ใช่ ขออนุญาตรับมีดสักครู่ โอ้ my god เมื่อกี้คืออะไร ได้ครับ อ้าวมัน โอ้ท่างัดที่ผมเหมือนไม่เคยเห็นมาก่อนว่ะอืมโอ้ my god เลือด holy shit ว้าว backflip Oh my god what was that เฮ้ย มันจะตก เอ๊ะทำไมมัน aggro ผมวะเนี่ย fuck me
See you in hell! I'll show you no mercy!
โอเค นี่สินะ ของจริง นี่สินะของจริง โอ้ my oh my god oh my god oh my god holy holy shit โทษทีครับผม high up อยู่ ว้าวท่าแม่งโอ้ my god เรียบร้อยไปแล้วพี่เกาหลีกู ไปเรียบร้อยแล้วเกาหลีกู Holy shit ก่อนหน้านี้ยิงเข้าทุกจุดเลยป่ะครับ เหมือนผมรู้สึกว่าตัวมันไม่ดำป่ะ เออ อ้าว ถามจริง อ๋อ อ๋อ มันหนี เฮ้ย ไม่ดิ โอเค โอเค มันหนี โอ้ ผมนึกว่ามันกลายเป็นดวงดาว โอ้ shit fuck อ่า ใช่ครับ เรา เราสามารถ recall ดูตัวเองได้ ก็ให้ชั่วโมงบินคนคนไลฟ์ด้วยก็ดีครับ เออ เป็น เป็นอะไรวะ เป็นสิ่งดีๆของเขา เออ เออ เขาก็ได้ด้วยอะไรเงี้ย เฮ้ย ผมชอบท่า backflip มันมากเลยว่ะ แม่งเท่มากเลย โอ้ my god แล้วตอนมัน aggro แล้วนี่คือแบบ รับมือยากมากเลย เมื่อกี้ผมก็วิ่งไปวิ่งมา โอ้ย โอ้ย โดนอยู่พันหนึ่ง Holy shit โอ้ โอ้ รัวรัวรัว noise เอ่อผมพาไปหา ตัวลุงได้ไหม หรือว่าเราควรโขกเลย โขกเลยแล้วกันไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เออ โอเค
Splendid performance.
มันมาเร่งเครื่องอะไรจังหวะนี้ โอ้โห ตกใจ อู้เรามีแป๊บนึงไป มันชาร์จ มันชาร์จอะไรเข้าไป โอ้ ติดชา สวยมาก โอ้ เฮมเบกไม่เข้าเลย อย่างว่า โอ้ แล้วแมวผมยิงดากอนเนเตอร์ ไม่เป็นไรเลยด้วย ยอด โอ้บอย เอ้ผมต้องจับมันทุ่มแล้วล่ะจังหวะนี้ เออ พอมันโกรธแล้วผมคิดว่าใช้ไมเดียเน็ตจังหวะนี้น่าจะถูกที่สุดแล้วล่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนเออ ใช่ปีกยิงเข้าแรงมาก แต่ว่า นั่นแหละ เป็นจุดที่เสี่ยงที่สุด <laughs> โอ้นาย เลยจังหวะนี้ Let's go ยังไม่โหลขึ้นด้วย อ่ามันย้ายที่ไปดิมันย้ายที่ไปดิ โอเค เดี๋ยวผมรีบไปหาพวกมันหน่อยดีกว่า มันจะได้ ตีกันเอง โอ้ ลืมไปว่ามีหางตกอยู่ no ไม่เป็นไร ลุงครับ ช่วยตีกันเองหน่อย
I'm gonna take over for a sec.
ต่อยหน้ามัน พัว พัว พัวเขาให้ โอ้ ฮุกขวา ฮุกขวา อันนี้ final แล้วครับ โอเค กระโดดขึ้นแล้วด้วย
We're done here. We're really good at this.
โอเค ดีเลย
We beat that monster good!
Looks useful.
Yoink.
I'll just take this.
<laughs> Nothing personal.
Here goes.
เหมือนผมได้ของพวกนี้มาทั้งหมดแล้ว ปะ
I'll be taking that.
I'll put this to good use, don't worry.
อ่าฮะ อันนั้นคือน้ำลายหมาหรือว่าลิ้นหมา <laughs>
Sweet. Yoink.
เออ ดูเป็นหมาบ้อง โอ้ my god ฉันไม่น่าไปทันหาง งั้นต้อง give up หางแล้วล่ะ <laughs> โอ้ so far so good นะ เล่นรอบแรกไม่ตาย แต่ว่าผมโดนดาวตกอยู่อะ ถ้าจำไม่ผิด
Complete.
ค่อนข้างจะเจ็บหนักเลยด้วย <laughs> มีม็อกซี่ ม็อกซี่ยังสะเทือนเลย รอบแรกมีของดีหน่อยไหมจ๊ะ เฮ้ย ยับ วอลสแต็ก เจม Here we go.